หาปูหาปลางมหอย กิน ครับพอประทังชีวิตครับ อีสานบ้านนอกเฮาก็จั่งซี้แหละครับ ไปงมหอยกันครับผม ครับนี่ครับเบิ่งวิธีการงมหอยครับนี่ นำโดยปลานอมครับนุ่น จูโน่ได้ไหม ไหนด้วงหอยเบิ่ง โอ้นี่ครับหอยลายจั่งซี้ครับนี่ อ๋อของงมจั่งซี้นี่เอง นี่ครับ เบิ่งครับวิธีการงมหอยแล้วก็ หอยลายครับไปผัดแซ่บครับนี่
งมหอยจะได้ปลา
เลย อ๋อ นี่ครับงมหอย ลำน้ำมาดครับ
น้ำมันเหือดแห้ง
คือมีหอดปลาหอยอองตองยุงสั่นนะ ฮะ
พดได้เสียง นี่ตกน้ำได้โทษครับมึง กันน้ำได้สิ
ใส่กันได้อยู่
โทรศัพท์กันน้ำ
บ่ถึงโน้นนั่น นี่ครับนี่ครับปลาครับ ใส่งมหอยงมหอยงมปลาบ่
น้ำหอยน้ำปลาแหละ
นี่ครับ การเป็นอยู่ของ คนบ้านนอก ครับคนอีสานกินยุงสิแหละครับ หาปูหาปลาในน้ำ จับมือเปล่าก็ได้ครับเบิ่ง
จับมือเปล่า
ครับจับปลามือเปล่าครับนี่
มันร้อน เลยจับมือเปล่า
ครับ จับปลามือเปล่าก็ได้ นั่นครับนี่ปลานี่อยู่ในไม้ไผ่นี่ครับนี่ เบิ่งครับนี่ นี่ปลากระเติบ วอดปลาหมูบ่ อ๋อ
ตัวน้อยปล่อยมัน
ไปมัน นี่ ปลากระเติบ <laughs> นี่นะครับการใช้ชีวิตของคน อีสาน การทำมาหากินครับหม่องใดมีหนองมีน้ำก็ลงหนองลงน้ำครับ เอ้ยยังก็
ลงน้ำ
<laughs> ลงหนองลงหนองลงน้ำบ่
ลงน้ำลงหนอง
ลงน้ำลงหนองครับมันร้อนอากาศร้อนก็ลงน้ำครับช่วงนี้
ลงหนองลงหนองก็ได้
อากาศมันร้อนครับก็เลย มาหาเล่นน้ำครับงมหอย มามาดก็ได้แนวกินหล่นแล้ว ลงน้ำ
มีหอยปูปลา
ครับ ได้ไหมโน่
ไอ้วะนี่
ได้อีกแล้วจับมือเปล่าครับนี่ จับปลามือเปล่าครับนี่
แน่โอ้เบา
จับปลามือเปล่าครับปลานอม เขาว่าเป็นปีศาจ <laughs> เขาว่าเป็นเป้าแล้วจับปลามือเปล่าอ่ะ
หาหอยไปเลยหาปลา จับได้ก็เอา
นี่ หอยลายครับหอยลายเอาไปผัดเมื่อแรงนี้ครับนี่ นี่ครับดูมาดบรรยากาศ รอบๆข้างครับมาดก็สิยาวไปพูนฮอด ลงน้ำโขงไปเลยเนาะ แม่นบ่
ลงน้ำโขง
น้ำมูลเด้เนาะ
ทอดแขมมูล
มูลบ่ โขงชีมูลบ่ นี่ครับ รอบๆบรรยากาศ อยู่น้ำมาดครับนี่ นำทีมด้วยปลาหนอมพามางุ้มหอยงุ้มปลา เบิ่งมือแรงครับปฏิเป็นยังไงอุ้ย หินตัวนี้ปลาที่นี่หนอม หินโคกเหล่ด้วยนี่ นี่ครับ ครับ
โซโลกับบักยาวใช่ไหม
สิงุ้มหอยเบิ่งก่อนครับเดี๋ยวมื้อแลงเราจะไปผัดหอย สู้กันกินครับ
เอ้างมหอยทำไม
งุ้มหอยถ่ายคลิปให้เขาดูก่อนบรรยากาศบ้านนอกบ้านอีสานวิถีชีวิตคนอีสานกันมีอยู่เขาเป็นจังได นั่นแหละ นี่ มาจุดนี้จุดเดียวครับเดี๋ยว สิไปงุ้มหอยคือกัน ครับเดี๋ยวได้มาสิถ่ายคลิปให้เบิ่งครับ ครับหลังจากไปงมหอยมาแล้วครับผม นี่ครับได้บักหอยได้มาบักหลายเลยครับนี่ นี่ครับเบิ้งครับหอยนี่ไปพัดครับเหมือนแรงนี่ ถึงหอยจูบ หอยลายครับหอยลายหอยกาบก็มีครับนี่ นี่ครับ ความสุขที่หาบ่ได้ครับอีสานบ้านนอกการเป็นอยู่สิ หาบ่ได้แล้วครับนี่ อยากกินหยังก็หาเอาในนุงในน้ำในนองในน้ำครับนี่ นี่ครับ หอยลายเดี๋ยวไปพัดให้กินครับมื้อแรงนี่ มากินน้ำกันเด้อครับผัดหอยลายนี่ หอยลายเขาเรียกว่าผัดหอยลายผัด แซ่บอยู่แล้วครับผมผัดนี่ผมบ่ต้องห่วง ผัดหอยลายครับนี่ ผัดหอยลายผัดหอยกาบใส่กันนี่ นี่ครับนี่ ครับได้มาปุ่นครับอีกกระสังหนึ่งผุนญี่ปุ่น ก็มีกับพ่อกินแล้วครับเอาไปพ่อกินไปแจกจ่ายเขาน้ำครับกับซ้ำนี่แหละครับ ก็ฝากอย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม มักคลิปนี้ก็ฝากติดตามให้แน่ ครับผมเดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปใหม่ๆมาให้ ท่านผู้ชม เบิ่งครับ การเป็นอยู่การหากินอีสานบ้านนอกเฮาก็อยู่จังซี่ล่ะอยู่กับหมาจังซี่ล่ะ ไปขึ้นมาขึ้นน้ำก็
เดี๋ยวจะอาบน้ำ
อาบน้ำครับอาบน้ำ ครับหลังจากล้างบกหอยแล้วครับ ล้างให้สะอาดเลยครับหลายๆน้ำครับ ใส่น้ำเกลือพร้อมครับนี่ ให้มันคายดินออกครับล้างให้มันสะอาดเลยครับ แล้วเราก็จะไปผัดครับผัดหอยลายครับนี่ บักหอยลาย เบิ่งสิเป็นหน้าตาแบบใดครับสิแซ่บบ่แซ่บแล้ว ไปเบิ่งครับ นี่ครับหอยลาย เมนูเด็ดครับเชียงเมียงสิเฮ็ดให้เบิ่ง ครับไปเบิ่งกัน ครับนี่ครับสิมาผัดหอยลายครับนี่ โดยเชฟโน่ครับนี่ เชฟแว่นครับเชฟจูโน่ ครับ เจโน่
ผัด
แซ่บๆเด้อ
ผัดไม่เป็นต้นนะ
เออผัดไปรส แล้วสิบอก คั่วพริกให้สุกก่อนให้มันหอมๆก่อน
อืม
แล้วก็เทียมหอมๆ ลงไป ไปเรื่อยๆ ให้มันฉุนให้มันหอมมีกลิ่นฉุนๆ จักหน่อย ถ้ามันคือแล้วก็กระเทียมใหม่แล้วก็ ยังมาใหม่ดอก เดี๋ยวค่อยเอาหอยลง นี่ครับบักหอยครับบักหอย โดยเชฟโน่ นี่เด้อหอย หอยลาย แซ่บๆนะครับ ตามแคมลอกๆครับ จัดให้เอาไป พร้อมยัง
พอยังอ่ะ
พอแล้วเอาใส่เลย
เอาเลยเหรอ
หอยใส่เลย
เทเลย
ใส่เลยใส่หมดเลย
เทหมดเลย
นี่ครับนี่ นั่นแหละผัดไป ไฟแห้งบ่ลดไฟเล็กน้อยลดไฟลงนิดนึงลดไฟนิดนึง ลดไฟนิดนึงลงไปลงไป ใส่เกลือใส่เกลือ ใส่เกลือช้อนหนึ่ง
ใส่เกลือด้วยเหรอ
ใส่ดิ
ใส่เกลือ
นุ่นใน
เฮ้ย
หยิบมือนึงก็ได้ ใส่ไปอีกเกลือ
ใส่เยอะเหรอ
พอ มันเค็ม น้ำตาลเหยาะนิดนึง น้ำตาลนิดนึง ตัดรสชาติ ใส่แต่เกลือกับน้ำตาลก็แซ่บแล้วไม่ต้องใส่อย่างไรครับผัด เอาเฮ็ดอีหลีการเฮ็ดอาหารนี่ ใส่แต่เกลือกับน้ำตาลเท่านั้นเอง พอ
ใส่อะไรอีกอะ
น้ำมันหอย
ขวดนึงเลยเหรอขวดนึงเลยเนาะ
ใส่ไปเลย ไม่เอาใส่นิดเดียวต้องใส่เยอะ
พอยัง
อ๋อมันไม่ทำให้อร่อยหรอกน้ำมันหอย
อร่อยดิ อะไรอีกอะ
ใส่นั่นไปนึงผงนัวนิดนึง ผงนัวเห็นไหม
ไหน
ชูรสไป
ใส่อะไรอีก
ใส่อันนั้นด้วย
น้ำส้มสายชู
ผงเนี่ยไม่ใช่ไม่เอาไม่เอา
อ๋อใช่ เนี่ยนะ
ใส่ไปสักนิดนึง ไปผัดไปเรื่อยๆจนหอยมันอ้า นี่ครับ โดยเชฟโน่ครับ เติมไฟทีนี้ มาเบิ่งกันครับหน้าตาสิเป็นจั่งใด ครับเสร็จเรียบร้อยครับผัดหอยลายครับนี่ พร้อมเสิร์ฟครับนี่ หน้าตาเป็นจั่งซี้แหละครับหอยหน้ามาดเฮา พร้อมเสิร์ฟครับ ครับเสร็จแล้วครับเมนูผัดหอยลายครับนี่ แซ่บครับนี่ เป็นตาแซ่บครับนี่เสร็จแล้วครับนี่พร้อมเสิร์ฟครับ
พูดกีฬา
พร้อมกิน
อาหาร